มา เออเด็กไม่สบายอยากกินพิซซ่า กินจะกินได้หรือเปล่าเนาะดูปาก ดูปากแห้งเหลือเกิน เด็กไม่สบาย ขอบคุณค่ะ อันนี้ซื้อกลับบ้านไปฝากเด็กๆ คนงาน เป็นไงลูก กินให้ได้นะลูกนะ จะได้มีแรงนะครับ ปรุง อันนี้คือปรุงนะครับ โห โห <laughs> ฟ้าหลุดเลยเหรอลูก โอ้โห ระวังนะลูกนะ
เอาโทรศัพท์ผมขึ้นมาได้แล้วครับ
ครับ